อ้าวศรัทธาสาธุชน เก็บกวาดเรียบร้อย ปิดน้ำปิดไฟเรียบร้อย <coughs> เดินทางต่อ อรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนหลายคนหลายท่านนะ หลายๆคน ที่ติดตามรายการทางวิทยุอาจจะคิดว่าอาตมาจะได้บัจัดรายการสักคำความจริงวันนี้จัดรายการอยู่แต่ว่า มีปัญหาขัดข้องเรื่องสัญญาณที่แม่ข่ายเนาะ เปิ้น อย่างไรก็บ่เข้าใจไม่ทราบได้นะแต่ว่า ได้จัดรายการตามปกติ2 ชั่วโมงนะ ก็คนที่เปิ้นดูทาง live สดก็คงจะได้ฟังอยู่แต่ว่าคนที่เปิ้นฟังทางวิทยุ ทางลำปางทางเมืองน่านพะเยา ทางที่อื่นก็บ่ได้ยินเนาะ ได้ยินเฉพาะที่ เปิ้นมี Facebook ที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามแต่เจ้านี้แล้วก็คนที่ติดตามแต่ว่าบ่ได้ <laughs> ยินสักคำเนาะก็บ่เป็นอย่างเอาไว้โอกาสตั้งหน้านะถ้ามีเวลาก็จะได้รู้จักกันต่อไป วันนี้เจ้านี้ได้เจ้าวันที่17เดือน มีนาเนาะก็ได้มาพักที่ลำปาง1 คืนคืนที่ผ่านมา จะได้เดินทางต่อวันนี้จะไปร่วมกิจกรรมกับ สมาคมนักจัดรายการของสถานีวิทยุ จังหวัดลำปางเนาะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เป็นทำทุกปี ปีนี้ก็จะทำเพื่อจะหาทุนหางบสนับสนุนเอาไปช่วยเหลือสงเคราะห์ คนแก่คนเฒ่าที่ ประสบปัญหา เป็นผู้ป่วยก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็บ่มีใครดูแลเนาะก็จะเอาปัจจัย ส่วนที่จะได้จากการจัดกิจกรรมวันนี้ไปดูแลคนเฒ่าคนแก่ของสมาคมนักจัดรายการก็หันว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ อาตมาจึงได้เดินทางกลับมาจังหวัดลำปางเพื่อจะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็ต้องพักการเดินธุดงค์2 วันแต่ว่าก็เดินอยู่วันซืนก็เดินอยู่เดินได้10 กว่ากิโลเนาะก็ถือว่า เดิน วอร์มร่างกายไป วันนี้ก็คงจะ วอร์มร่างกายได้ประมาณนี้เนาะตอน เสร็จจากงานที่ ศาลหลักเมืองที่จะจัดงานวันนี้เนาะเสร็จจากงานแล้วก็จะได้เดินทาง ไปจังหวัดน่านต่อไป ขอบคุณเจ้าที่เจ้าตางเด้อเจ้าเขตเจ้าเด่น ตลอดถึง ต่างท้องที่ท้องถิ่นที่มาช่วยกันพัฒนาสุสานป่าจ้าแห่งนี้ มีน้ำมีท่ามีไฟพร้อมบริบูรณ์ให้ พระสงฆ์อาคันตุกาที่เปิ่นมาได้เดินทางสัญจรมาได้พักพาอาศัยอย่างสบายเอาบุญมาฝากสัมภเวสีทุกตัวทุกตนเด้อ ได้พ้นจากที่ยากพรากจากที่ทุกข์ ทุกตนทุกตัว ก็จะไปบิณฑบาตเนาะศรัทธาญาติโยมตัง บ้านเราบุญเกิด อ๋อโหประตูฟืดขนาดนัก บ้านเราบุญเกิด บ้านเราบุญเกิดวัดพระบาทแล้วก็จะไปตัง ศาลากลางเก่าแล้วก็ ไปพักฉันที่หั่น รอพิธี ก็คงจะไปถึงหั่นประมาณ 7:30 7:30 8 โมง นี่ชาปนสถานบ้านบุญเกิด นี่คือสถานที่ที่พักในค่ำคืนที่ผ่านมา สะอาดเรียบร้อยมี ของบ้านโทกหัวช้างของบ้าน ชุมชนบ้านกอกชุมอยู่ใกล้ๆกันเลย ดอกไม้ยามเช้า ดอกไม้ที่สวยงาม พระกันเนอร์ใครที่จะไปร่วมบุญด้วยกันวันนี้เนาะไปตานพระป่าด้วยกัน เตรียมเนื้อเตรียมตัวก็ได้พบปะกัน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อ้าวก็จะบิณฑบาตไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจนถึง ศาลากลางมิวเซียม แล้วก็เดี๋ยวก็คอยติดตามศรัทธาญาติโยมตอน ประมาณ 9 โมง 10 โมงจะเริ่มถ่ายทอดออกอากาศเนาะ